บอกมันมาเข้าดาวอยู่พี่อยู่ตัวให้อีวันเอา
ก็เล่านั่นแหละอยากมา
พอเดี๋ยวมาแรงนี่มา
ไอ้รู้ใจเกียงเสียงมาเหมือนเรื่องนี้แม่เนาะลุง
เอารถพี่สาไปใส่ รถพี่สาคือ
แรงใดมันมาสิมา
บักรูด
ไอ้รถนอนขึ้นสิ
แปลจังของพ่อลงกันได้มา
คันมันเมียมันกับบ่มามันว่า
มามันอาจจะนอนอยู่
เพราะว่ามันไปสวย
แล้วบอกเขาโทรมาบอกเรื่องคดี JBL เลย
บอกแล้วมันไปเบิ่งให้อยู่
ก็เอาของผู้ลุงเดมาตั้ง
โอ้ยบักตรงก่อนมันจะออกมาพี่มันอย่างรถมันอ่ะมันจะเปิดแห้ง
อยู่หันมันเปิดแห้งมาได้ เปิดแน่เพิ่นก็ว่า
ตัวนี้มัน
ๆบอก
ไม่อยากเสียไป
ยี่สาไปเอาน้ำปลากับอันจานไม่เยนารี่ใส่อันนี้กิน
น้ำปลาว่าเฮ็ดคนผิดเกลือมันรถพี่สา
เข้าดาวแล้วพ่อดิ
มาแม่มาพี่
เข้าดาวแล้วพ่อ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
งานวันเกิดอีก
มาสิพาคนงานวันเกิด
งานวันเกิด
เราเห็นบ่เป็นดอก
เกิดไผ
งานวันเกิดบอกน้อย
เราสิจัดงานวันเกิดเอเด
งานวันเกิดต่ออีกเนี่ย
ๆเพราะว่าเมียนมันเมียนซอยข่อยเมียน
วันเกิดแม่มันจังไดงานวันเกิดมันคือเดียนน่ะ
งานวันเกิดบักน้อยๆแหม
วันที่6 6นี่
บักน้อยๆได้
เอาก็ลูกเล่านี่เอเดนเนี่ย
โอ้
เออ
เอเดนก็สิครบ1 ขวบ แล้วหาร้านเค้กเฮ็ดหนา
แล้วก็ตามหัวแล้วมันสิไปรอเบียวเขาเนี่ยเป็นสารที่
สวัสดีทุกคนทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
มาเศร้ามาแต่เศร้า
มื้อนี้กินข้าวซุ่มกันค่ะทุกคนค่ะ
กับป้าจะไปเที่ยวเอาให้2,000มาเจ้า
เอลินไปน้ำมันนี่ไหมป่ะ
500
เอากูให้มัน1,000ล่ะนี่พร้อมเลยว่าไปเอากับย่าทำไม หนูเอาไปคืนย่าเลยสั่นว่าให้เครียด
เขาในร้านเกมที่สุกครับ
วันนี้เขาร้านเคฟที่เหมือนเงิน700
ให้อื้อซื้อซื้อหนูไม่เอาแล้วป้าป้าไปคืนย่าเลย
ใส่ไว้ค่ะ
จะแม่นคืออีหน่าน้อยตะกี้ให้ นั่นว่าเบาๆขึ้น
ร้านเจ้าของที่เป็น
หนูไม่เอาแล้วป้าป้าไปคืนย่าเลยสั่นแม่เจ้าให้มันยังเอากูเอาให้มันซื้อขนมแม่มึงจะเว้าดูก็เลยว่า แต่ว่าเด็กน้อยซุ่ม
พอเพิ่นอยากได้เบิดซุเนี่ยแต่ว่าเก็บเขารถเข็น
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวกูเอาให้เด้อ
เออ สูตรเก่าอีกแล้วเย็ดเนี่ยเลยว่าเนี่ยบัวก็มีสายเยสาสูตรเก่าอีกแล้วบ่
ซื้อก้อนเมียกูอยู่
ดูไปครับหอซื้อเปียวมันหมด
มันว่าแต่บักเอวหัวดี
อืม
เจ้าของหัวดีก็
ใช่ผมถามมันเหมือนขึ้นวันผมมาดิ
ไม่
อืม
บ่มา
มาแล้วนะตาต้อยไปแล้ว
ตัดอ้อย
พี่น้องมันมาพี่น้องเมียมันมา
เดี๋ยวมา
ว่าค่าท่าว่าค่าท่าสีกัน
บอกว่าปลาไหลไหมเหรอปลาไหลไหลบ้านนี้
ก็บอกหอยจูบเยอะเจะฟังไว้เลยบอกหอยจูบ
แต่มันว่า
แต่หน่วย5 บาท
ถามท่า
มามันก็มาตัดอ้อยก็
แล้วมันมาอยู่ตัดไว้
จืดนึง
แต่ว่าปีใหม่นะปีใหม่
ไม่มันบ่มา
คนอยู่ข้างเฮียนเพิ่นงุ้มให้
เฮ็ดอันนี้คือแซ่บยาย
มันข้างขึ้นมั้ง
มันโดนบ่
สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ
ร้านที่ดูแกงเห็ดก็ได้
เขาเจ้าผักหวานแซ่บ
ว่ามันลวก
น้ำปลาเยสา
เอาใจเนาะ
น้ำปลาไม่กินกับอันนี้
พยายามไม่ต้องเสีย
จอย
เอาปลามีไข่บ่นี่
จอย
ยังนี่มีใครดอก
อันนั้นมันไม่ใคร
ก็กินใส่แดดค่ะ
เอ้า ลูกแม่บอกไปปูพูดได้บ่ล่ะ แต่ว่าแม่ว่ามันหนาวเนาะ
แล้วนี่ถาดไปนี่ไทยได้มาเจ้าบาท
ได้
เนี่ย
300
300สิ400ไปเด้อเนี่ย
เอาก็พี่
ไปเดียว
เออ
ปวดโพด
ขาดไม่
เย่ซื้อบ่
ซื้ออยู่ไทยวัสดุ
เอาก็เพียงเถอะ
เอาในเน็ตกับแพงเก๋เลยประกาศสั่งพอดี
ในเน็ตกับแพง เป็นไม้นั่น
ยังเลขเขาจ่ายให้
เป็นไม้มันเป็นไม้ตะเคียน
แม่น
ใช่ทั้ง
คุณยาย
เย่มันเป็นไม้ตะเคียน
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้า
จานไปละ400ทุกคน
ผมมึงเงินดังกันเนี่ยบักกันจ้อยก้าวลงรถที่แรกเจ้าว่าเจ้าหูบอลวางเดวันนี้ช้อปปิ้งแบบบุฟเฟ่มันว่าว้าโด
ลูกเล่าเฮงอยากได้บทสุยางสุแนวแม่ป้ามันไปอยากได้ต้นคริสต์มาส มันบอกเกียงราคามันเลือกเอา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 เลยบ่เคยได้เลือก
ไปแล้วมันเกรงใจเนาะบ่บอกเอา
ไปกับหน้ากับยังนี่มันบ่เอา
มันใส่
อย่างเด้อ
เอาได้คันได้ย่างเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไปกับยามันก็บ่เอาเด้อ
มันบ่เอาอีหยังเลย
ไปกับยามันเสียแต่
เอาเที่ยวออกเบิดเลย
เปิ้นไปก็แม่มันมีแต่เรื่องอยากได้แม่
ได้รอด
คือจังเล็กหน่อยบ่เคยผัวอีหยังเนี่ย
เฮงแม่มันมาอยากได้หยังหยิบเอาเลย มันเฮงมา
บ่เคยพอ
แม่นเอา
มันนี่ล่ะช้อปปิ้งแบบบุฟเฟ่
อะไรเนี่ยฝนตกแห้งบอภาษามึงขึ้นได้ค่ะว่าอยู่บ้าน
ฝนตกอีหยังคือว่ามีเม็ดฝนจักฝนเม็ด
โอ้มั่ว
เจ้าสิฝนตกมันจะได้บ่ร่วง
ตามมันสิบ่เอา
บ่แม่นแล้วเขาหลุมหลบภัยเหรอแล้ว
โอ้แล้วอยู่ในหลุมหลบภัยเด้อในนี่เราบ้านมันอยู่ในหลุม
โอ้ยเยตาของเจ้าบอก123บ่ด้วยเยตา
เฮาบ่ได้มาเบิ่งพวกเฮาน่ะ
บ่
แม่น
ว่าฝนตก
อยู่ทั้งอุบล
อุบลฝนตก
น้องเมย์มาแล้ว สวัสดีค่ะน้องเมย์
โอ้แม่นโอ้แม่นแล้วสิ
บ่มันตกอีอยู่หมู่บ้านอยู่หนองหินตกบ่แห้งเนี่ย
เอา
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะพ่อใหญ่อย่าลืม
อันนี้ มาแล้วต้องมาบอกแห้งฝนตกอยู่ไส
มากินข้าวน้ำกันจ้า
อืม
สมบัก
บ่ไปไหน บ่ค่อยไม่รสเปรี้ยวมากกินมา
มันเอาสินกูไปเมียนไว้ใส่บุญเอ้ยมันเอาสินแม่ไปเบิดสุด
กินหยัง
สินไหม
กดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวน้ำกันค่ะมากินข้าวหลายคน
ตัวมันมักอันนี้เนาะมันมักไหมมันมักไหมคือหยังนี่
คันสู้ออกจากห้องมันเมื่อใดคือมัน
เขาเราบ่เยอะ
ทันทีเลย
ถ้าแบบมานั่งเหมือน
ใส่หยัง
ว่าทั้งที่รถไก่
ได้ยัง
มีแห้งหัวใจ
เออ
น้องสามแม่นุ่ง ผู้ใดพระพี่
บอกว่าพ่อ
ไอ้ต้องบอก
ไอ้ตอง
ได้หยังกิน
ได้ยังกินละข้าวว่าซั่น
เอาไอ้ตองไอ้ไปพิมพ์แม่นหยังมันคนละประเทศแหม
อีหยัง
มันเป็นยังบ่เนี่ย
เอามันก็สิสับสนตัวระบบ
ระบบให้หยัง
แล้วอยู่เกาหลีแหม่
แล้วมันเกี่ยวกัน
มันอยู่ไทยแหม่
อ้าวเหรอคนอันประเทศอื่นเขาเบิ่งเฮาเหรอเขาสับสนบ่บัดนี้
หมายถึงเราเอาซองเย็ดมาพิมพ์แหม่
เอามันสิเป็นหยัง
โอ้ยมันเป็นช่องเดียวกัน
ประเทศมันซองเดียวกันแม่นาลี
เออ
มัน
โอ้
เปิดเป็นช่องเดียวกัน
เย่ เย่ไล่ซ่องนี่บ่
บัว
เย่ไล่ซ่องใด
ซ่องรักใหญ่ละซ่อง
มันบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แล้วมันเอา YouTube ซ่องนั้นมาคอมเมนต์
เออมันบ่เป็นหยังเย่บ่ได้เป็นคนไล่ซ่องนี่แหม่
อย่างนี้ก็บอกตา
ก็เป็นหยังกับเขียวเก่าเนาะมันคนละประเทศเนาะ
ทำเราลืมเอาอันอีหยังแค่บูมันนั่นละนี่
อย่างยังหลายเม็ดอยู่
มาส่งกำลังใจค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ เช่นกันนะคะ
ผมก็ซื้อมาให้เด้หมูเศร้า
หยัง
ยาแก้ท้องเสียคน
หอยแครงก็แซ่บ
นายอย่ามงมงอยู่
มันนาลีจะเป็นได้กระเบื้องเนี่ย
เป็นหยัง
เป็น
ไม่มีชีปะเนี่ย
ว่า
แค่มันยามัน
จากแล้วปลาที่กลางไรเนาะ
เป็นเป็นมื้อเดียว มันสิเมียหายใจบ่อิ่ม
เป็นไวรัส
วิ่นหัวแมนมีแต่สิห้า
เขายิงกันอยู่แต่เขายังบ่หยุดเลยนี่ตอนนี้เอ้าแล้วว่าเขายิงกันยังบ่หยุดเลยตอนนี้เว้ยให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัยเด้อพ่อลุง
อย่าว่าบ่ได้มาเบิ่งอีกเด้อ
เออ
อย่าว่าไปน้ำเขาเลย
ส่งกำลังใจให้นะคะ
บ่เป็นดอกแต่ยาย
ให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัยเด้อให้ได้มาขออีกสมเร็ว
นี่เลยนะ
เว้ยเขาเจ้าอันนี้กันแล้ว
ๆเอาเพิ่นยังบอกกันอยู่บอกกันแล้ว
เอาตีเอาพ่อแง่อันนี้
แล้วด่ามาเชื่อง
ดราม่า
เพิ่นยังบอกกันอยู่ก็สม
เมากัน
ตามกันแล้ว
แล้วมาบอกวิธีปลูกบักทุเรียนมันนั่นบอกให้ไปหาเฟซแล้วลืม
บ่เฮ็ดจังได
ข่อยก็ลืมเหมือนกัน
คือเฟซแล้วหลังบัวลีอหย่าง
ถามไหมติล่ะ
นอดีเนาะยายเนาะ
นี่สาวเย็นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วเหรอเนาะกูกินแล้วกูเรียกสิว่าไปแก้หอยแข้งถามัวคุณยายเพิ่นรู้ชูกูแล้วบ่ได้แก้คันแม่นนาลีเฝ้ามากก็สิบ่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นดอก
เอา
มันก็สิได้เป็นผู้
อีหยังอีกพ่อแย่
ล่างด้วยอยู่
พี่แค่ปากหมานเถอะภาษา
ปากมันยัง
เอาเจ้าว่าแล้วอยู่หลอดให้มันได้เบิ่งสองแล้ว
โอ้ย
เขาเรียกว่าปากหมานเถอะภาษา
เอาไหม
แม่ตู้ไปซอยไส้แดนเลยมานั่งกินสบายใจอยู่เอาพ่อใหญ่นี่คือบ่ดี
ตู้ไปช่วยได้
เสียคอยไปซอยด้วยวิธีใดคะ
น้ำมาเย็น
ไปซอยทหารบ่
ตรงนี้เยกำลังกราบขึ้นแต่ว่าบ่มีคลิปลงกำลังสี่ขึ้น
เขาบ่ถ่าย
คลิปเก่า
เอาแต่ว่าเพิ่นสิเอาน้ำมาให้อยู่เด้นวดตอนใดเฮายัง
มือเลี้ยงอีกแล้ว
เจ้าสิได้กลับไปล่าไหน
แรงแรง
สิสั่งให้
เพราะนั่นว่าสิไปอันนี่ยังก็คือว่าสิไปตลาด
เออน้ำขวด
ผู้ใดว่าสิไปตลาด
เจ้าอยู่บ้านเจ้าบ่ไป
จักสิไปตลาดหรือสิไปซื้อให้ยายนวลไปซื้อตู้ไปยังไงใหญ่
ของอีสานอีก
ไปซื้อตู้กลับมาเราก็สิไปอัน
300
อย่างนั้นคือมันจะอีเวนต์เนี่ย
ก็เดี๋ยวไปคว้างถุมอยู่
ว่าสิไป
ไปแม่นเบิดเลย
เงาอีน่ะน้อย
ป้าเข้าไป
มื้ออื่นก็บ่ไปแล้ว
คลิปยูทูบกับบ่มีลง
บ่มีอีหลี
กราบก็คืน แม่แสดงให้จักคลิปนะ
แสดงแบบใด
นั่ง
นั่งทนตัวเฝ้าเตา
เข้าห้องน้ำบ่สั่น
นั่งได้อยู่ว่าแต่อยู่
ห้องน้ำมันก็สั่นๆคือเก่าเฮาแล้ว
เพราะว่า
เอาง่ายๆไปซะก่อนแล้ว
ยังบ่อยู่แบบ
คันเขาไปถ่ายเงินกูหา10%
เอ้ยมาถ่ายคลิปล่ามกจักคลิปนะ
คิดอีก
นาลีเขาได้นักแสดงแล้ว
ได้
เนี่ย
ส่งว่าอยู่
เนี่ย
เปอร์เซ็นต์
แล้วกา
มันใหญ่อยู่เนี่ย
แล้วกาอยู่ว่า
คันบ่จ่ายบ่เฮ็ด
นั่นยังบอลแล้วเผาเย็นนุ่นแล้วเผารัดเหรอ
ก็ยังดีก็ถ่ายคลิปกับผู้สาว
ฮัลโหล
เวตีควายอะ <laughs> นอรี่เนียม
คันได้เงินก็ดีเบิดล่ะคันบ่ได้เงินก็บ่ดีจักแนวแล้ว
พี่นุชกับเปิดซ่องเอียดแสดงน้ำกัดตัวเนี่ย
บอกมันเอาของยานมาเฮ็ดยานมันผ่านแล้ว
เอาก็เลยเราเฮ็ดไม่รู้
เฮ็ดชิปงูชิปหยังก็ได้ก็ได้เงินด้วยกันเนาะ
บ่
แบบไม่เฮ็ด AI
สู้มือนี้ก่อนที่ผ่านเขาบอกได้ว่าเขาผ่านหอดระดับใดแล้ว
เอาพี่สายอยู่ในเฟซเอยอยู่ในเพจหนูที่มันถือจำกัดการสร้างรายได้บอก มันขึ้นมาบอกหนูเหลืออีกสองข้อที่หนูสิเฮ็ดมันสิผ่านมันสิได้ตั้งค่าบอกอยู่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ถูกจำกัด
ชายแดนเพิ่นยิ่งกันตุ่มตามตุ่มตามเจ้าคือกินดีอยู่ดีแท้แม่ตัว
เขาก็ซื้อ
เอามันอยู่ไกลกันไหมคะ
หนองบัวลำพู
มันอยู่ไกลกันมันอยู่ไกลหมองเพิ่นยิ่งกัน
เกิดชาติใดก็ให้อยู่แต่หนองบัวลำพูบ่มีเดือดร้อน
เจ้าแม่นเพิ่นมวนเนอภาษา
อ้าวยังมาจับปิดตะข่อยแถวพ่อลุง
เนี่ยงอะ
ข่อยอุตส่าห์ว่าเขากล้องแล้วยังมากัดตะเฮาอยู่เนี่ย
ได้ยินแต่เสียงเขาบ่เอง
ได้ยินเสียง
เพิ่นว่าผัวแล้วว่าจะแม่นเจ้ามวนผัวเจ้าสิมา
บ่เกี่ยวกันดอก
มาเห็นหงเว้ยสวัสดีทุกคน
ตาบอกไปซื้อเป็ดไว้ให้
ทางอยู่แล้วจ้ะเอามาส่ง
เอามันถ่ายคลิปนำ
ตาเนี่ย
คันมันหายไปก็มันหายไปเลยตัวนั้นลอยลง
อีสามันสิซื้อเป็ดมาลาบบักต้องมา
แต่ว่า
โอ้ยซื้อเป็ดคนบ่กินลาบเป็ดต้องซื้อแนวอื่นนำ
เมียก็นี่แล้ว
บ่กินจังเที่ยบ่มัก
จะแม่นเบ้าคือพญายเนาะบัด
ซื้อมาสองตัวเนาะ
เออ
แย่เพราะว่าอย่าซื้อมาหลาย
หัวว่าเนี่ยมันว่าแต่เนี่ยสั่งไปว่าเราว่าเราอยาก
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ
อีสานสิเป็น
เราว่าเราเสียอาสาเห็นเบิดเราว่าตั้งแต่ถอดคนไปจนฮอดนั่งถ่ายเราว่า
บ่ได้ยากนำเรา
เอ้าซื้อมาอันกูว่า
กินข้าวตากแดดทุกคนค่ะฮ้อน
ก็กินเบิดทุกคนล่ะ
มันกินกับเขาเนาะลาบเป็ดมันไม่น่ากินเด่น
ขอยบ่กินอย่ากินกุ้งมีไข่อยู่หัว
เอื้อน
กูก็ย้างชั้นแล้วคันมึงเลี้ยง
กูก็เลี้ยงมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
เอามื้อแลงมื้อแลง
ต้องแล้ว
พาไปกินบุฟเฟ่ต์นะ
เดี๋ยวไปกินอยู่บุฟเฟ่ต์สิค่ายก่อนนี่
ป้ากูเหมือนเงินจะว่าหาหมื่นแล้วสามมื้อบอกกูพาไปกินบุฟเฟ่ต์เลย
อ๋อกลับไปจ้าผู้เฒ่าบ่ต้องไป
แม่เอ็นร้านที่เย็บไปนะ
ไปหาหัวกินดิบๆแหม
ไผสิเลี้ยง
เอาก็หัวละ200นึง
กันละไผสิเลี้ยง
ได้เองก็ได้ตัว
แต่ว่าปีใหม่ต้องออกต้องแชร์กันเด้อต้องผู้ละลังผู้ละต้องถือมาเด้อ
พุละลัง
ปีกายนี้อีนิ่มกับอีอ้อยเบิดผู้ละหมื่นกว่า
คนละเครื่องไปหลายอยู่
ไปสแกนไว้แล้วบ่
เออ
ราคาเบียร์เด้นี่
ไปกินโพด
ถูกกินพ่อกินแม่กินยัง50ล้านเอา
50ลังอีหลีติ
เจ้าสิมาเมื่อหลงเมื่อหลียังพ่อใหญ่อันนี่
อีหลี
เมื่อหลีกินสมัติผู้เดีย
พูดได้
พ่อใหญ่อันยาลิน
มันไก่มาแล้ว
อันผู้มา
มันกลายมาแล้วไม่ได้สิสวัสดีปีใหม่แล้วบัดนี้
ปีใหม่แล้ว
เราก็ซื้อ
ไปเพราะลูกสุขภาพแข็งแรง
เราได้ซื้อ
กันไปโดนๆมาดันน้องดันร้านไปโดนๆได้เมียได้ลูกไว้ไว้
ดันน้องดันนุง
เวลา
อันดับแรกให้เราอยู่หลอด
ผมใจอ่อนไหนบ่ได้ค่าดอกแพงๆได้จัดงานแต่งน้ำกันไว้ไว้กันไปโดน
ได้เมียเราให้ได้ลูกเลยบัดเนี้ย
ได้ยินบ่คำอวยพร
หาถุงไม่ใส่ไปมาเลยนะ
เอา อีสาน
อู้ออกไป